ทุกคนครับ ผมเล่นโหมดเนี่ย เออเขาเรียกโหมด ผมจะทำเอจิโกะ เจ็ดดาวครับ พอไปถึงเวฟสิบสองอ่ะ ผมไม่เคยเป็นเลยนะครับ แต่พอผมเล่นด่านเนี่ย ผมเป็นทุกรอบที่ผมเล่นนะครับ หาวิธีแก้ได้ไหมครับ แบบมันจะมอนอะทุกตัวมันจะค้างหมดเลย แล้วตัวผมจะไม่ตีอะไรมันจะค้างหมดเลย แต่ผมยังวิ่งได้เดินได้อยู่ครับ เอฟเฟกต์นี่ผมก็เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ อืมนี่ครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดู อ๋อนี่ต่ำสุดแล้วครับ ลดการเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์เนี่ยเปิดแล้วนะครับ ดูนะครับ มันจะค้างมากๆครับ ดูนะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวตัดภาพไปตอน wave ประมาณ wave สิบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังปกติดีนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปอีกตอนหนึ่งแล้วครับ โอเคครับ wave ผมยังปกติดีนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อ โอเคครับทุกคน อันนี้ยังไม่ถึง wave สิบสองที่ผมเป็นบ่อยๆ อันนี้แค่ wave เก้านะครับทุกคน ดูสิครับ มันค้างครับทุกคน ใช่ครับมันค้าง ดูครับ ดู มันค้างครับทุกคน ใครรู้วิธีแก้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เนี่ยดูนะ ผมวางตัวอะไรไม่ได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ พิมพ์ช่องพิมพ์แชทนะครับ แต่ผมจะพิมพ์ว่าผมค้าง ผมค้างเนี่ยเห็นไหมครับทุกคน พิมพ์แชทก็ไม่ได้ วางบุ๊กวางปั๊บวางสโลวางอะไรวางไม่ได้หมดครับ ช่วยหาวิธีแก้หน่อยครับ ผมขอร้องแล้วครับ แค่นี้นะครับ